ไปค่ะเราจะไปกินข้าวต้มขาไก่กับสมาชิกนั่งข้างในห้องแอร์ได้ไหมคะ นั่งห้องแอร์ได้ไหม
เขาบอกว่าชั้นลอยก็ได้แต่เราไม่เอาหรอกเราอยู่ใกล้ข้างล่างเลย
ให้เขาเก็บให้ น่าจะมีโอ้มีห้องน้ำเขาเป็นไก่นะคะดิฉันจะเดินเข้าไปชม ไก่น่ารัก มีไก่หันหน้าหากันนะคะ มีงานศิลปะที่ดูเก๋ๆเนาะ มีไก่ตรงนี้ด้วย มีไก่ตัวผู้ตัวเมียโอ้เก๋จังเลย เออ ข้างบนก็มีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดิน
สีนี่เนาะ
ก็มีหลังคาแบบนี้ด้วย เออเธอฉันชอบหลังคาแบบนี้เหมือนเราอยู่ใต้ต้นไม้
ไปอีกแล้ว
ไม่ทายเศร้า
ถ่ายวิดีโอทีมงานนะคะ
เป็นลิขสิทธิ์
สั่งอันนี้หน่อย
เป็นลิขสิทธิ์ของพี่
อุ้ยพี่วันอยากกินอันนี้
เอา
อยากกินหมูสะเต๊ะเอาหมูสะเต๊ะได้ไหม
เอาแล้วทำไมต้องได้ไหม
แล้วทำไมแกต้องไลฟ์ด้วยไม่เข้าใจ
ถามดูมีคนจะกินด้วยไหมมันจะกินไม่หมด
กินหมดละจ้ากินก็สั่ง พี่ก็เมนูของพี่อันนี้ก็อีกอันหนึ่ง
เออ ต้มขา ไก่
อืม
คือยังไง
ข้าวต้มขาไก่ข้าวต้มจีนนี่แหละ
ข้าวต้มขา
ไม่เราก็สั่งซุปเปอร์มากิน
เอารอวอ
เอาซุปเปอร์ต้ม
นะ
ซุปเปอร์ใช่ไหม
ไม่เอาแบบสั่งม
ซุปเปอร์
อันนี้ใช่ไหม
าเป็นถ้วยเป็นถ้วย
เออเป็นถ้วยฮะเป็นถ้วย
เออเออ
ก็
หมายถึง
คุณ
ไป
ของใครของ
อยากกินหมูสะเต๊ะ
กลับ
มันเหรอ
ไป
ไม่
อ๋อเป็นกับเป็นกับ
เป็นกลับ
อืม
เอาเป็นกับ
เอาซุปเปอร์ค่ะซุปเปอร์เป็นมันเป็น
เปอร์รวมไก่หรือขาไก่คะ
เอาขาไก่
ขาไก่
ขาไก่ค่ะ
เปอร์ขาไก่
อันนี้ แกเอาเป็นในถ้วยเป็นหม้ออะไรไง
ผัด
ผัก
ผักกระเฉด
กระเฉด
เฉด
ยำอะไรดี
ยำเออเออเอายำเลย
ยำวุ้นเส้นหมูวันวุ้นเส้นโบราณมีไหม
หมูสะเต๊ะค่ะหมูสะเต๊ะ
เออ
หมูเส้นมีกี่ไม้อะคะ
มือกี่ไม้คะหมูสะเต๊ะ
มี 10ไม้ 20
10 ไม้
เออเอาหมู
ไม้30ไม้
เอา10ไม้ค่ะหมูสะเต๊ะ
ห่วย
อ่ะ
เอาเป็นยัง
กี่ไม้
ห่วย
เครื่องหวย
นะคะ
เอามา
กินพ่อบอก
เอาฮะเจียจะกินอย่างอื่นด้วย
พอ
เออ 10ไม้กับ10ไม้
ไง
10ไม้แล้วก็สั่ง
นี่ไงนี่ไงนี่ไปสั่งยัง
ยำอะไรเมื่อกี้เราสั่งยัง
ยำวุ้นเส้นโบราณ
ยำวุ้นเส้นโบราณ
เออยำวุ้นเส้นนี่ไงนี่
โบราณ
เอาอะไรอีกเนาะ น้ำอะไร
เออต้มยำยำ
นั่นไงต้มแล้วไง
ลูกค้าทานด้วยลูกค้าต้ม
อ๋อต้มแล้วลืม
ต้มจีน
พี่อยากกินกระเพาะกับหมูผัดเกี๊ยมฉ่าย
อ่ะก็หมูผัดเกี๊ยมฉ่ายก็ได้
เออ
กระเพาะหมูผัดเกี๊ยม
กระเพาะหมูผัดเกี๊ยมฉ่าย
ผัดเกี๊ยมฉ่าย
อ่ะแค่นี้เหรอ
นี่ เอาอิ่มอยู่เหรอ
เอา
พอแล้วฮะ
ผอมมากเลยโลบอฉันจะเปิดดูฉันอยากสั่งทุกอย่างเลย
เอายับไปสนะ
เอาอยากสั่งทุกอย่างก็เสี่ยง
ไม่แต่ว่าคือมันจะกินไม่หมดเฉย
เอาก็สั่งไปเถอะ
หมด สั่งแล้วก็กินหมดอ่ะสั่งมาก็กิน
อ๋อหมายถึงว่า
มีหอยลายผัดพริกเผาเนื้อปูผัดผงกะหรี่หอยจ้อปู
เออ
กี่
ทอดมันปลา
เออเออ
ของลูกค้าจะมีกระเฉดไฟแดงยำวุ้นเส้นหมูสับซุปเปอร์ขาไก่กระเพาะหมูผัดเกี๊ยมฉ่ายค่ะลูกค้า
เอ้ามีอีกอันนึงอ่ะที่สั่งอะไร
หมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะกี่ไม้คะลูกค้า
ทำไม
10ไม้ค่ะ
ไม้นะคะ
เปิดเลย
มีอะไรที่ต้องหน้าสั่งตลอดไหมคะเดี๋ยวถ้าส่วนใหญ่คนมาแล้วเขาจะชอบสั่ง
มีห้าอย่าง
ก็ที่เขาไล่มาเมื่อกี้
ก็คือเมื่อกี้ละ
เอา
อ่ะ
อะไรอีกไหมอ่ะ
แต่อยากกินใหญ่แล้วรอวอเธอ
พี่อยากกินอันนี้กุ้งอบวุ้นเส้น
กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
ได้ค่ะคุณลูกค้ารับเป็นข้าวต้มข้าวสวยคะ
ไม่เอา
เอาข้าวสวยค่ะ
ข้าวสวยใส่สี่เลยนะคะ
ไม่เอา ไม่ค่ะไม่เอาค่ะ
ไม่เอาข้าวสวยแค่สองนะข้าว
ข้าวสวยสอง
เธอเอาข้าวไหม
สวยสองพอเออ
รอวอเอาข้าวไหม
ไม่ค่ะไม่
รอวอไม่เอา
สักครู่นะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวฉันจะแจกอุปกรณ์
เชิญ กุ้งแกะด้วยนะคะเจ้าอย่าถ่ายหน้าฉันนะพี่ขอร้อง
มุ้ยชอบไก่ไก่มันน่ารักจังเลยอ่ะ ไก่มันน่าก็ต้องถ่ายไก่ถ่ายคนด้วยเออถ่ายไป
ไม่ได้ ไม่ได้
ขนมอะไร